สวัสดีครับผม fuluku นะครับ คลิปนี้อยู่การเปิดกล่อง atk girl 08 Titan นะครับ โดยกล่องนี้นะครับเป็นงานจากค่าย E-Model นะครับ อันนี้เป็นงาน ลิขสิทธิ์แท้จากจีนนะครับ โดยกล่องนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม โดยในกล่องนี้นะครับเป็นสินค้าล็อตแรกนะครับ ก็จะมีของแถมพิเศษด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับผม อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ตอนแรกแถม part สีฟ้าด้วยนะครับ ปกติมันจะเป็นสีแดงนะครับผม แต่ล็อตแรกแถมสีฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอีกด้านหนึ่งเป็นท่า action ต่างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเปิดกล่องกันเลยครับ ในกล่องครับก็จะมีจำนวนแผงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ อ่า สิบสี่ นะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็อันนี้เป็น part หน้านะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะครับ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสาม แผงนะครับทั้งหมด อันนี้เป็น decal แบบน้ำครับ เป็น ในส่วนของลูกตานะครับ เอาไว้ติด ใบหน้าเปล่าๆที่เขาให้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ สวยเลย น่ารักเลย ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมเฉพาะล็อตแรกเท่านั้นนะครับ เป็น atk girl Fashion นะครับ อันนี้เป็นชุดพละ นะครับ ตามสไตล์ญี่ปุ่น นะครับ อันนี้จะมีจะมีแถมเฉพาะล็อตแรกเท่านั้นนะครับ ถ้า ใครได้สินค้าล็อตอื่นๆนะน่าจะไม่มีตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเช็คแผงครับ โดยผมจะเอาแผงที่เป็นสีหลักๆของ atk girl 08 มาเช็คดูสีนะครับ ว่ามันเรียบเนียนยังไงบ้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงตัว J นะครับ เป็นแผงสีน้ำตาล นะเป็นส่วนของ ทรงผม นะครับ ก็ทำออกมาได้เนียนเลยนะครับ ผมว่างานค่าย E-Model เขาทำสีได้ค่อนข้างเนียนนะสีพลาสติก นะครับ ไม่ค่อยมีรอยช้ำสักเท่าไหร่นะครับผม ต่อไปแผงตัว A นะครับเป็น อ่า นั่นจะเป็นสีประจำตัวของ อ่า น้องศูนย์แปดเลยนะครับ เป็นออกม่วงๆจางๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่ม่วงเข้มมาก นะครับ ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ คือ อ่า เอ ที เค ศูนย์แปด ตัวนี้เขาทำร่องมาตามชิ้นส่วนมาค่อนข้างลึกครับ ถ้าเทียบกับตัวเก่าๆ ตัวก่อนๆเนี่ยเขาทำร่องมาไม่ค่อยลึกครับ ทำให้ อ่า เวลาตัดเส้นเนี่ยมัน ตัดได้ยากแล้วมันตัดไม่สวยครับ เพราะว่าร่องมันไม่ลึกพอ มีทางแก้คือเราต้อง อ่า เดินเส้นเพิ่มนะครับ ให้มันลึกขึ้น ผมรู้สึกว่าเขาทำร่องมาได้ลึกกว่าเดิมนะครับผม ก็ถือว่าดีครับ เขาปรับปรุงงานตัวเองนะครับผม อันนี้เป็นแผง ซี หนึ่ง นะครับ เป็นแผงชิ้นส่วนที่เป็นสีเนื้อนะครับ ตาม ส่วนต่างๆของร่างกายครับ อันนี้ก็ทำมาเนียนแล้ว ไม่มีรอยช้ำ ของพลาสติกเลยนะครับผม อันนี้เป็นแผงตัว เอช สอง นะครับ เป็นแผงสีเหลือง นะครับ ก็เป็นชุดเกราะเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ทำ ร่องมาลึก กว่าตัวก่อนๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นแผงพลาสติกใสครับ อันนี้เป็น เอช หนึ่ง นะครับผม เป็นสีแดงจางๆหน่อย นะครับ ซึ่งพลาสติกใสอันเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันก็ดีกว่าตัวเก่านะ เพราะว่าตัวเก่าที่เป็น พลาสติกใสอย่าง เอ ที เค ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ชิ้นส่วนใสมันจะออก ขุ่นๆหม่นๆหน่อย มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ ศูนย์แปด เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ มันดูใสขึ้น นะครับผม อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนพาร์ทใสสีฟ้า เค สอง นะครับ ก็เป็นส่วนของ เอ่อ น่าจะเป็นดาบละกันที่ติดอยู่ตามตัวดาบใหญ่ๆหรือ อาจจะเป็นปีกสักอย่างผมไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ก็ฟ้าใสสวยเลยนะครับผม สะ สะท้อนกับแสงแล้วมันจะเป็นฟ้าจางๆเลย แต่ว่าถ้าของจริงออกจากแนวฟ้าเข้มนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part หน้านะครับ โดยเขาจะให้ แบบสำเร็จรูปมาสามใบหน้านะครับผม อันนี้จะเป็น part ของส่วนใบหน้าที่เขาทำมาสำเร็จรูปเป็นสามใบหน้านะครับผม ก็มีหน้าเศร้าๆหน่อยนะครับ หน้าแบบ ตะโกนต่อสู้นะครับ ใช้พลังอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็หน้าปกตินะครับ ยิ้มปกติ แล้วก็เป็นหน้าเปล่าๆอีกสามหน้านะครับ อันนี้ก็ให้ ติดดีคอลน้ำกันเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับ โดยรูปเล่มมาเนี่ยไม่ค่อยหนามากนะครับผม ข้างในเนี่ยก็จะเป็นการบอกเริ่มแรกมาเลยก็จัดท่าโพสคร่าวๆนะครับ แล้วก็จำนวนแผงทั้งหมด นะครับ แล้วก็เริ่มต้นในการประกอบของส่วนใบหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนใบหน้าส่วนลำตัวนะครับ ส่วนแขนขานะครับ เป็นบอดี้ธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มด้วยการประกอบชุดเกราะนะครับ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นการรวมชุดเกราะต่างๆเข้าด้วยกัน นะครับ แล้วก็นี้จะเป็นรูปภาพรวมต่างๆนะครับ ด้านต่างๆของตัวโมเดลนะครับ อันนี้จะเป็นการจัดท่าโพสต่างๆนะครับ เนี่ยผมกำลังมองอยู่ว่าระหว่างสีแดงกับสีฟ้าอันไหนมันสวยกว่ากัน นะครับ แต่ดูทรงแล้วสีแดงน่าจะเหมาะกว่านะครับผม แล้วก็หมดแล้วนะครับสำหรับคู่มือ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเปิดกล่อง atk girl ศูนย์แปด Titan นะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปจะเป็นคลิปรีวิวน้องศูนย์แปดนะครับ จะมาในเร็วนี้นะครับ คิดว่าไม่น่าเกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานผมเยอะมาก นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ